เวลา 17:01 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีการศึกษา 2559 ถึง 2560 ณ หอประชุมมหาวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครเป็นวันที่ 6ในการนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญารัฐประศาสนศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิ1คนและพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามรวมทั้งสิ้น 1,983 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามมุ่งเน้นการพัฒนาท้องถิ่นให้บรรลุเป้าหมายโดยร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยเพื่อเพิ่มศักยภาพการพัฒนาข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้สู่มาตรฐานสินค้าเกษตรอย่างครบวงจรโดยใช้พื้นที่ในการพัฒนาในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้จังหวัดมหาสารคามจากเกษตรเคมียกระดับสู่มาตรฐานสินค้าเกษตรอินทรีย์อย่างครบวงจร ได้รับมาตรฐานข้าว GAP มาตรฐานข้าวอินทรีย์ส่งผลให้เกษตรกรมีงานมีอาชีพที่มั่นคง